โรงเรียนพุทธิโสพลอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับยังเก็บแท็บเล็ต สามร้อยเจ็ดสิบสาม เครื่องจากโครงการแท็บเล็ต พี ซี เพื่อการศึกษาไทยตั้งแต่ยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรแม้ว่าส่วนใหญ่จะใช้การไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าแบตบวมแบตเสื่อมหน้าจอแตกส่วนเครื่องที่ยังใช้งานได้ก็ต้องเสียบชาร์จไฟตลอดเวลาครับนายดำรงมาตีผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าบทเรียนจากการแจกแท็บเล็ตเมื่อ สิบ ปีที่แล้วแม้จะใช้งานได้ดีในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีแรก แต่เครื่องสเปคมันต่ำครับไม่มีการอัปเดตโปรแกรมแล้วก็ขาดครูที่ชำนาญในการใช้งานทำให้แท็บเล็ตพวกนี้กลายเป็นอุปกรณ์ที่ถูกเก็บไว้ในตู้เท่านั้นครับ ส่วนที่โรงเรียนบ้านสะงามอำเภอเมืองนครสวรรค์แท็บเล็ตตามโครงการเดียวกันเนี่ยชำรุดใช้การไม่ได้แล้วครับครูที่โรงเรียนมองว่าอุปกรณ์การเรียนการสอนจะสำคัญแต่น่าจะต้องจัดสรรครูให้ครบทุกชั้นเรียนก่อนครับ
คิดว่าไม่ไม่คุ้มค่าค่ะ อยากให้ใช้งบประมาณในการจัดสรรด้านครูมาให้ครบชั้นสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กๆมากกว่าค่ะ เพราะว่าเครื่องเก่าของที่เคยแจกก็ยังอยู่อยู่เลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องถ้าเกิดเครื่องมีปัญหาทางโรงเรียนขนาดเล็กๆก็คงจะไม่มีงบประมาณในการซ่อมแซมเครื่องเท่าไหร่ค่ะ
ส่วนครูอีกหลายๆโรงเรียนนะคะก็ยังเห็นว่าแท็บเล็ตเป็นอุปกรณ์ที่มีประโยชน์สำหรับการเรียนการสอนค่ะถ้าใช้อย่างเหมาะสมขณะที่บางโรงเรียนก็เห็นควรว่าควรจะจัดอุปกรณ์ให้มีความเหมาะสมกับความต้องการของแต่ละพื้นที่อย่างบางโรงเรียนก็ต้องการคอมพิวเตอร์มากกว่าแท็บเล็ตค่ะ
การใช้แท็บเล็ตเนี่ย มันก็ดีครับถ้าเป็นการใช้ส่วนบุคคล แต่ถ้าเป็นของกลางแล้วให้ทุกคนมาใช้อันนี้มันจะเกิดปัญหาค่อนข้างเยอะ ผมยังยืนยันว่าการมีคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะที่โรงเรียน น่าจะดีกว่าการมีแท็บเล็ตเพราะมันดูแลรักษายาก
อ๋อก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่ว่าถ้าเราจะได้รับการสนับสนุน อ่าแท็บเล็ตใหม่มานะคะเพราะว่าโรงเรียนก็ได้วางแผนว่าจะหาที่ไหนเหมือนกันเพราะว่าเราก็เลยว่าเอ่อในอนาคตเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องใช้ว่าอีกอย่างหนึ่งจะได้ เอ่อได้รับการสนับสนุนจากจะมีห้อง coding ซึ่งโรงเรียนก็จัดเตรียมห้องไว้แล้วก็จำเป็นที่จะต้องนำมาใช้เป็นเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในห้อง coding ต่อไปในอนาคตค่ะ
รู้สึกว่าช่วงนั้นมันจะเป็นภาระครู
เพราะว่า
ทั้งการเก็บถ้าเวลาแท็บเล็ตเสียมาเราก็ต้องเป็นคน เอาไปซ่อมที่ร้านในตลาด นะคะเพราะว่าเราจะไม่มีคนดูแลตรงจุดนี้ให้
อืม
อ่าจะจะเป็นอย่างนั้น
อืม
แล้วก็
อืม
มีบางช่วงเราต้องเก็บแท็บเล็ตไว้ไม่ให้เด็กเอากลับบ้าน
อ๋อ
ปัญหานะคะ
ศาสตราจารย์สมพงษ์จิตระดับกรรมการบริหารกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาบอกว่าอุปกรณ์การเรียนสำคัญค่ะจากการสำรวจ ยี่สิบเก้า จังหวัดเมื่อ สอง ปีก่อน พบว่ามีความเหลื่อมล้ำทั้งเรื่องการเรียนออนไลน์และออนไซต์ เพราะว่าเด็กไม่มีทั้งคอมพิวเตอร์และแท็บเล็ต บางคนหลุดออกจากระบบการศึกษาไปต้องเสียเวลาเรียนไป สองถึงสาม ปี การแจกแท็บเล็ตดีค่ะ แต่ต้องมีระบบมีวิธีคิดการบริหารจัดการ ต้องวางโครงสร้างระบบดิจิทัลแพลตฟอร์มทั้งประเทศ รวมไปถึงที่สำคัญอินเทอร์เน็ตต้องฟรีค่ะ
ท่านผู้ชมครับถอดบทเรียนกันหน่อย สิบ ปีที่แล้ว ปีงบประมาณ ห้าห้า และ ห้าหก ในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยเคยแจกแท็บเล็ตให้กับนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะครับใช้งบก้อนที่หนึ่ง งบก้อนแรกไปกว่า สองพัน ล้านบาทครับต่อมาแจกให้กับเด็กม หนึ่ง ใช้งบอีก สามพัน ล้านบาท รวมเป็น ห้าพัน ล้านแล้วนะครับแต่ตอนนั้นการจัดซื้อจัดจ้างหยุดชะงักครับเพราะว่าบริษัทส่งมอบเครื่องไม่ทันตามกำหนดเวลาทำให้ต้องตั้งงบก้อนใหม่ตั้งเงินอีกเกือบ หกพัน ล้านบาทในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่สุดท้าย ไม่ได้ดำเนินการครับเพราะว่าตอนนั้น เกิดการรัฐประหารคสช.เข้ามาก็สั่งยุติโครงการครับ